อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็มา ไถนาอีกคือเก่านะครับ อ่า สำหรับนาแปลงนี้นะครับนาแปลงนี้คือ เบิ่งด้วยสายตานะครับ อ่ารอบ ปีกายนี่เพิ่นที่ไถ อ่า จากทางกลางออกมาทางนอกนะครับ คือไถวนวนเข้าโอวนออกนะครับ ปีนี้ผมก็เลยต้องไถ อ่าวนจากคันนาเข้าไปข้างกลางนะครับ แต่ก่อนนั้น ไถวนนั่นผมต้องซ่อนคันก่อนนะครับเพราะดินมันเหนียวนะครับ สูตรผมผมสิซ่อนคันก่อนนะครับถ้าเป็นนาทำ โอ้ เอาคันนี้คันน้อยอีกนะครับ คันน้อยอีกก็สิได้ปั้นคันให้อีกละ รถไถหลายนะครับซุมื้อนี้นะครับ รถไถหลายงานนี่แย่งกันนะครับ ผู้ใดอยากได้งานดีก็ต้องเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ ไถนาประทับใจนะครับ ไถนาเพิ่นได้คิดฮอดเฮา สำหรับผมนี่ก็ นี่นะครับคันนาคันน้อยเนี่ยเขาก็เสริมให้นะครับ อ่ามาหาตะบอกเขาเสริมเลยนะครับ <laughs> เป็นกลยุทธ์นะครับพี่น้องซุมื้อนี่นะครับ ผู้ใดอยากได้งานก็ต้องพลิกแพลงนะครับ พลิกแพลงอันนี้เอา นะครับ โอ้ดินเปียกนะครับมองนี้ผมไม่ได้ไถแล้ว โย่ดินเลย อ่าครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้ มาเว้าเรื่องอ่าสไตล์นะครับ การเฮ็ดช่อง YouTube นะครับผมก็ได้ประสบการณ์จากการเฮ็ดคลิปโดยที่ บ่เป็นหลักนะครับอ่าคือ ถ่ายคลิปทั่วทีปแล้วก็มาลงนะครับมันเฮ็ดให้นะครับพี่น้องบางคนอาจสิเบื่อนะครับ บางคนตั้งใจอ่าอ่ามาติดตามช่องผมนี่ก็สิเบิ่งเกี่ยวกับรถนะครับ เบิ่งเกี่ยวกับผมท้ายรถเบิ่งเกี่ยวกับผมซ่อมรถนะครับ ผมก็เลยอ่า ต่อไปนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่อง ของแทรกเตอร์อีสานนะครับ อ่าผมก็สิถ่ายเฉพาะคลิปรถแทรก เตอร์นะครับ รถไถนะครับ รถแมคโครนะครับ คลิปอันใดที่เกี่ยวกับรถนะครับ ผมก็จะเอามาลงช่องนี้นะครับ สำหรับต่อไปนี้นะครับ ส่วนคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ คลิปกับเกษตรนะครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดนั่นนี่เดี๋ยวผมจะไปลงอีกช่องนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันน้อยคันต่ำหลายเขาก็โอบให้เพิ่นไป เป็นกลยุทธ์นะครับ พี่น้องซุมื้อนี้ นะครับ ฮะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปขายของซอยเมียนะครับ เพราะมันฝนนะครับฝนตก ก็เลยบ่ได้ไปตลาดใหญ่นะครับ มื้อนี้ตลาดเล็กๆน้อยๆก็เลย เมียผมว่าให้ ผมอยู่หาไถนาซะว่าซั่น โอ้ นี่นะครับ นี่แหละพี่น้องซุมื้อนี้ เดี๋ยวนี้แต่หมู่บ้านผมนี่โอ้รถไถหลายนะครับ เออ ฝนนะครับเมื่อนี้ฝนตกเบิดมื้อนะครับ อ่า ฝนตกบ่ได้ไปขายของผมก็เลยนี่แหละออกมานะครับ หา รับจ้างนะครับไถนา อ่า ช่วงเช้านี้ก็ซ่อมนะครับซ่อม โรตารี่นะครับซ่อมโรตารี่ซ่อมอย่างมันไว้นะครับ ครับเดี๋ยวส่วนอ่าคลิปรถแมคโครนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิหา โอกาสนะครับหาโอกาสให้ยังไปถ่ายอยู่น้ำอ้ายเพิ่นอยู่นะครับ ให้พี่น้องผู้ได้มักเบิ่งรถแมคโครได้เบิ่งนำนะครับ ก็คือว่าล่ะครับ <coughs> นอกจากไม่ได้ไปขายของอีหลีนะครับจังสิได้ไปนะครับหรือว่ารถ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่แถวบ้านนะครับจังสิได้ถ่ายนะครับ อ่า ช่วงหน้านี้ก็สิมีแต่รถไถนะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับรถไถนะครับนี่แหละ เดี๋ยวก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องอ่ากองแทรกเตอร์อีสานนะครับ เดี๋ยวเบิ่งติดตามช่อง บ้านปั้นฮักนำแน่นะครับ อันนั้นก็เป็นช่องที่ผมสร้างขึ้นมาไว้เฮ็ดเกี่ยวกับอ่าคลิปเกษตรนะครับ เกษตรแด้นะครับคลิปค้าขายแด้นะครับ คลิปรถพุทธักนะครับ สำหรับช่องนั้นนะครับ ครับ อันนี้กลยุทธ์นะครับกลยุทธ์สำหรับผู้ใดนะครับอยากได้งานนะครับ ก็ลองเฮ็ดสูตรผมมึงนะครับ มันก็ไม่ได้เสียเวลาเท่าไหร่นะครับ อ่าเฮาเฮ็ดให้ ไถนาได้ประทับใจได้ถือใจในผลงานเฮานี่ เดี๋ยวงานเฮาก็เข้าเองนะครับพี่น้อง นี่นะครับปั้นคันคันนี้ก็ปั้นคันนั้นก็สิได้ปั้นนะครับ อ่า ดินออกเหนียวนะครับพี่น้องดินเหนียวดินทามนะครับเพราะว่าคือ อ่าฝนพอสักใดสักหนึ่งนี่สิเหนียว นะครับ มันก็คือทางดินนี่ครับ อ่ะ วันนี้ผมสิเสียบเก็บแกขัดนาจักหน่อยนะครับ อาจสิเอียงๆนะครับพี่น้องเพราะกล้องอยู่หัว นี่นะครับ อืม อ่าบางคนสิตั้งล้อไว้พี่นะครับ คันเราตั้งตั้งล้อด้านขวานะครับ ไปลายนี้คันตั้งไว้นี่นะครับ มันสิหามนะครับ ผมต้องเอาล้อลงหลุมอ่าลงร่องเก่านะครับข้างคันนานะครับ ไถนะครับ มันจังสิบ่ได้หามนะครับ ภาษาอีสานคำว่าหามคือว่า ไถเข้าบ่เบิดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้นาจ้อนะครับ ผมซิถอยซากอ่า ลายกว้างนะครับ ลายสั้นนะครับ ลายนี่นี่จากสามรอบกันนะครับ อ่า นี่รอบนึงนะครับ พี่น้อง ดินเหนียวเบิ่งเอารถนะครับนี่ นะครับสอง นี่นะครับ อ่ามาพิสูจน์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่ารถผมนะครับรถดัดแปลงนะครับอ่า ติดเทอร์โบจูนปั๊มใหม่นะครับ อ่า นะครับ อ่าเพราะว่าน้ำมันเก่าเหลือในถังซียูขีดนี่นะครับ พี่น้องนี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ซียูขีดใต้นะครับ ขีดขีดแดงนะครับ แล้วก็ขีดเทิงนี้นะครับยูขีดนี่นะครับ ผมเติมมาห้าร้อยเท่านี้นะครับ อ่า เบิ่งว่างานสิเสร็จบ่นะครับ เพราะบางคนนะครับ บางคนก็สิว่า เดิมๆดีแล้วนะครับ เอ็ดไปย่านมันกินน้ำมันคักนะครับ นานาจิตตังนะครับหลายความคิดหลายคอมเมนต์นะครับมานะครับ นะครับ เมื่อก่อนก็ว่า รถไถนะครับ เดิมๆมันว่ามีเทอร์โบไปติดเทอร์โบให้หยังนะครับ เครื่องซี่พังไปยังซี่ก็มีนะครับ โดยบางคนก็ให้เหตุผลว่าเครื่องมันบ่แม่นลูกสูบเทอร์โบนะครับ อ่า มันที่พังนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับ รถผมก็สามปีแล้วนะครับ ติดเทอร์โบมานี่สามปีแล้วนะครับ ปีนี้เขาปีที่สี่นะครับสามปีเต็มแล้วนะครับ ยังแห้งยังอย่างดีคือเก่านะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อาจสิบินเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยงวกดูอยู่ นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรา ไถลงไปนี่นะครับ มันก็สิซะนะครับ ลงไป อ่าข้างแกคะนาว่าให้มันสูงนะครับ ถ้าเราไถเอาล้อเหยียบอยู่พี่เลย มันก็สิทรงหามนะครับ นี่ครับ นี่ก็ยันที่ผ่านมานะครับ ผมไถนะครับ ครับ เวลาปั้นก็สิปั้นง่ายนะครับ เวลาคนมาปั้นนะครับ ปั้นวานปั้นดำก็สิง่าย นี่นะครับ รอบเครื่องผมก็ใส่ซ้ำนี่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ บ่ได้ใส่รอบสูงยังนะครับนี่ โอ้เหนียวครับพี่น้องคนไหนเห็นบ่ ดินติดผ่านขนาดเลย นี่นะครับ ปัญหาของนาทามนะครับ ดินนี่เหนียวครับ ที่ไถให้ดีเนี่ยต้องมีน้ำจากน้อยนะครับ พอล่างล้อล่างผานนะครับ โอ้ไถดีแบบหันนะครับ กับแบบนึงก็คือต้องแห้งซะเลยนะครับ หน้าดินพอเป็นขาวๆจากน้อยโอ้ไถดี <coughs> โอ้ยไถ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่แหละรอยขี้ไถนะครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาสำนีก็นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนี่ยแหละก็คุยเรื่องนะครับ อ่าเฮ็ดจังไหนนะครับเราสิได้งานนะครับ อ่าถ้าทางเฮารถไถหลายนะครับ อ่า มันก็นี่แหละครับเฮ็ดจังไหนมันประทับใจไถนาแหละครับ อ่าสิ่งใดที่เฮาเบิ่งพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปนะครับ เพื่อเฮาอยากได้งานนะครับ อ่า สำหรับคนที่ออกรถไถมารับจ้างนะครับ ถ้าแถวบ้านรถไถหลายนี่ก็ต้องมีการประยุกต์จังน้อยแหละครับพี่น้องพลิกแพลงเอานะครับ สำหรับผมนี่เบิดง่วนแล้วนะครับ สบายแล้วนะครับ แต่ก็ยามว่างนะครับบ่ได้ไปอย่างก็เออมา รับจ้างจากน้อยนะครับ คือมื้อนี้บ่ได้ไปขายของซอยเมียก็มารับจ้างนะครับ รับจ้างให้มันได้เงินได้นี่จักน้อยนะครับเพราะเป็นว่า โอ้ย อ่า อ่าเดี๋ยวผมสิ เฝ้าไถก่อนนะครับ พี่น้องเพราะว่า ติดกล้องไม่ถึงหัวนะครับ มันก็ลำบากจักหน่อย เป็นมือถือนะครับหนักโอ้ต้นที่บังตานะครับ อ่าไม่ได้เก็บเงินซื้อ GoPro แท้นะครับ เดี๋ยวคันได้ซื้อกล้อง GoPro น้อยแล้วก็ที่สบายขึ้นนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เอาสักทีครับพี่น้องอ่ะ รอติดตามกันในคลิปต่อไปครับว่าผมจะมาโซเล่อย่างสุพี่น้องฟังเนี้ยนะครับ เรื่องรถไถเรื่อง อ่ารถ นี่นะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ อ่ะสวัสดีครับ